สวัสดีครับ วันนี้มาทำ หล่อเสริมหล่อที่ร้านเสริมสวยหนุ่งหนิงครับ ก็เตรียมตัวไปทำงานบุญฮะแล้วที่สำคัญเราก็ใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดใช้จ่ายผ่าน Big Shop นะครับ นี่ก็คือร้านค้าที่ร่วมโครงการ วันนี้มาทำเสริมหล่อครับ เดี๋ยวเราจะชำระเงินด้วย สแกนจ่ายมาน้องหนุ่งหนิงมาทางนี้ อ่านะครับ ก็เข้าไปที่ Big Bot ครับ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ เรื่องนี้เรื่องง่ายๆนะครับ ที่สำคัญคือเวลาเราใช้จ่ายไปแล้วก็คือเราได้สะสมแต้มไว้นะฮะเราก็เอาแต้มที่ได้มาเอาไปจ่ายแทนเงินสดได้เลยหนึ่งแต้มคือหนึ่งบาทนะครับอ่าเข้าไปที่เมนูสแกนครับ อ่าสักครู่นะครับ โอ้โหได้ครึ่งเดียวยังได้เลยโอ้โหสุดยอดมากๆเลย Big Bot ของเรานะฮะนี่ครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบวันนี้เราจะใช้คะแนนที่เราสะสมไว้นะฮะเพื่อที่ อ่านี่แหละฮะ สองห้าศูนย์ เห็นไหมฮะถ้าสมมุติว่าเราใช้จ่ายเงินสดจ่ายทิ้งจ่ายขว้างแต่ถ้าใช้จ่ายผ่าน Big Bot เรารับคืนร้อยละสองนะครับอ่าหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆนะครับนี่ถัดไปเลยนะ มาดูกันครับว่าชำระเงินไปแล้วเราได้คืนยังไงนะฮะและที่สำคัญหนึ่งแต้มคือหนึ่งบาทเราสามารถนำไปใช้ต่อได้เลยนะฮะชำระสำเร็จนะครับ อ่าเราก็ออกมาที่หน้าหลักเลย เห็นไหมครับนี่คือได้คืนมาเกือบห้าบาทนะครับนี่แหละครับการใช้จ่ายแบบชาญฉลาดต้องใช้จ่ายผ่าน Big Bot อย่าลืมครับเป็นเพื่อน Big Bot ได้ที่ ไลน์ แอท bigbot underscore official แล้วก็ใส่รหัสแนะนำสำหรับคนที่ส่งคลิปให้คุณนะครับและเจอร้าน Big Shop ที่ไหนรีบเลยใช้จ่ายและก็สะสมแต้มเอาไปใช้จ่ายกันประหยัดกันเลยครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับเราอีกเยอะแยะมากมายชีวิตนี้ง่ายๆนะหนุ่งหนิงเนาะขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ